Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ติดตามชมช่อง Mama's Style นะคะ วันนี้ Mama's Style มาที่ไหนคะ <laughs> ที่ทับคล้อนะคะ ทับคล้ออำเภอทับคล้อนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ วิธีชงกาแฟนะคะ กาแฟโบราณเนาะ แล้วก็เข้าไปชมในร้านนะคะ ร้านนี้ขึ้นชื่อมากที่สุดนะคะ ใน ทับคล้อนะคะ ชื่อร้านกาแฟโบราณโกซัวนะคะ นี่เปิดมานานแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่นที่2คือรุ่นลูกกันเนาะ คุณพ่อคุณโกซัวแกก็หยุดทำแล้วนะคะ กิจการนี้ก็ยกให้ลูกชายเนาะ เราเข้าไปดูนะคะว่าที่นี่นะคะ ลูกค้าที่ทับคล้อเนี่ยนะคะ ไม่ว่าทับคล้อหรือว่าทั่ว จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าที่ผ่านมานะคะ ก็มาได้มาชิมมาอะไรนะคะ ว่ารู้สึกว่าโอเคนะคะ กาแฟโบราณ ของที่นี่นะคะ รสชาติอร่อยหวานมันนะคะ และกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ แก้วนึงก็ไม่แพงด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมนะคะว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าอะไรคะ <laughs> คุณป้าก็กินบ่อยเหมือนกันนะคะ ชอบเหมือนกันนะคะกาแฟ <laughs> เห็นแล้วอดไม่ได้ค่ะนี่ค่ะการ ให้ดูก่อนนะคะว่า ตัวนี้นะคะ ติดป้ายข้างร้านนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่ส่งกาแฟได้ด้วยนะคะ ทั่วราชอาณาจักรนะ อันนี้รับมาแล้วก็มาคั่วมาทำเองนะคะ แล้วก็ ขายด้วยแล้วก็ส่งด้วยนะคะ เป็นซองนะคะ จะเป็นซอง แบบนี้นะคะ ซองแบบนี้โอเคไหมเนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะคะ ซองหนึ่งเท่าไหร่นะ ซองหนึ่ง115นะคะ เนี่ยไม่แพงนะคะ ได้เยอะเลยนะใช้ ได้หลายแก้วเหมือนกันนะคะ เนี่ย เป็นกาแฟคั่วเองนะคะก็กาแฟคั่วทับคล้อนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ วิธีชงนะคะ เพราะว่าคุณป้า เนี่ยตัวกาแฟเนาะใส่กาแฟผงเข้าไปนะคะเราจะต้มอยู่ในนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องเทกาแฟที่อยู่ในหม้อเนี่ยนะคะเอามาใส่อีกหม้อนึงแล้วก็ต้มเนี่ยนะคะ นี่คือส่วนของหม้อนะคะ จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเจาะรูเพื่อวางสองช่องเนี่ยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็มีที่กระบวย <laughs> กระบวยตักน้ำนะคะ นี่ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ แก้วชงเนาะนี่นะคะ จะเป็น เดี๋ยวกัน ตัวนี้ก็ เนี่ยนะคะมีเป็นออนมีเป็นอะไรเนี่ยนะคะจะอยู่ในส่วนที่เรากำหนดได้นะคะเราจะเอาเท่าไหร่เนาะแต่ว่า ส่วนมากก็ใช้เย็นนะคะกาแฟเย็นก็ปริมาณก็จะเข้มข้นหน่อยนึงนะคะ มันจะมีหลายขนาดหลายแบบนะคะถูกก็มีแพงก็มีแต่อันนี้จะเป็นของดีเลยนะคะจะไม่ตกไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะมันหนาเนาะ เอาถ้าคนทุนน้อยนะคะก็เอา ถูกกว่านี้ก็มีค่ะเป็นพลาสติกก็มีนะคะ แล้วก็ช้อนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะส่วนประกอบก็คือ <laughs> นมค่ะนมข้นนะคะตัวนี้นะคะนมข้นนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นนมคาร์เนชั่นนมสดใช่ไหมคะตัวนี้นะคะครีมเทียมเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะถ้าจะมีน้ำตาลทรายด้วยนะคะน้ำตาลทรายก็อยู่ในกระปุกนี้นะคะน้ำตาลทรายนี่ค่ะ ก็เป็นส่วนผสมสำหรับทำกาแฟนะคะ แก้วหนึ่งนะคะแก้วหนึ่งจะต้องมีส่วนผสมที่ หวานมันนะคะก็มี นมข้นนะคะนมสดนะคะน้ำตาลทราย นะคะใส่เข้าไปแล้วก็ตัวกาแฟนะคะ โอเคที่นี่เราจะมาดูนะคะวิธีทำนะคะ นี่
ป้าทำเลยก็ได้ครับเดี๋ยวป้าทำเลยก็ได้นี่คือกระป๋องกาแฟนะครับกระป๋องกาแฟจะอยู่ในนี้นะป้า
ทีนี้ ค่ะค่ะนี่เป็นกระป๋องค่ะค่ะค่ะ
ครับเสร็จแล้วป้าก็เอา
ค่ะ อ่าฮะ
กระบอกมัน
จ้ะ เอากระบอกมันมา
มาครับ
อ่าฮะ
ตักผงกาแฟในเนี้ย
อ่าฮะ
ลงไป4ช้อน
ค่ะ โอเค 4ช้อนนะคะ
นะครับหรือ 5ช้อนหรือ5ช้อนก็ได้ครับ 4-5 ช้อน
ค่ะค่ะนี่นะคะโอเค
แล้วป้าก็เอา
อ่า
น้ำในเนี้ยครับตักมา1 กระบวย
จ้ะ จ้ะ จ้ะฮะ นี่นะคะ
ตักมา 1ขันนะครับ1 กระบวย
จ้ะจ้ะ
ครับ
โอเคน้ำร้อนเนาะ
ครับน้ำร้อน
โอเคน้ำร้อนน้ำเดือดนะคะอือฮึ
น้ำเดือด ครับ 1กระบวยเสร็จแล้วป้าก็เอามาโขลกกับกระป๋องนี้ครับ
ค่ะ อ่าฮะ
โขลกไปกับสัก3-4 ครั้ง
อ่าฮะ
ครับ
กลับไปกลับมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
3-4 ครั้งแล้วก็พักไว้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้เราก็จะมาเตรียม
อ่าฮะ
ส่วนผสม
ค่ะ
กาแฟแล้วครับ
ค่ะ โอเคคิดว่าป้าจำได้ไหม <laughs> โอเคนะคะป้าจะสตาร์ทพอดีน้องชายบอกครั้งแรกก็คือเอากาแฟใช่ไหมคะ
ใช่
กาแฟนะคะนี่คือเป็นกระปุกกาแฟนะคะกระปุกกาแฟนี่ก็แล้วแต่คนที่จะเอาแต่ละร้านนะคะไม่ได้เหมือนกันเนาะร้านนี้ก็คือใช้แบบนี้นะคะกระปุกกาแฟนะคะ มีตัวล็อกนะคะเพื่อไม่ให้อากาศเข้าเนาะกาแฟจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เปิดก่อนนะคะเปิดเพื่อที่จะ เอากาแฟใส่ตรงไหนนะคะน้องพาย
ใส่นี่ครับครับผมเอายกออกมาเลยยกออกมา
ตัวนี้เนาะ อ๋อยกออกมานะคะเราจะใส่นี้สักกี่ถ้วยนะคะ4ตวง
ใกล้ๆครับ ครับ4-5 ช้อนก็ได้
4 ถึง5ช้อน1นะคะ2 3 4พอแล้วเนาะ
ได้ครับ
โอเค4นะคะ4แล้วเราก็ปิดไว้นะคะเก็บนะคะเพราะว่า กาแฟนี่โดนอากาศไม่ได้นะคะมันจะอ่อน โอเคเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ตักน้ำ1กระบวยนะคะใส่นะคะ โอ้น้ำเยอะอยู่ด้วยนะ แก้วหนึ่งพอดีเลยเนาะแก้วถูก โทหนึ่ง ใส่เข้าไปในนี้แก้วเดียวพอไหมฮะ
พอ
พอเนาะ เสร็จแล้วป้าก็
เอาอีกกระป๋องหนึ่งมาโปะกลับไปกลับมากระป๋องนู้นครับกระป๋อง
ตัวนี้ไหม ตัวนี้นะ นี่นะคะ
ครับผม
โอเคกระเป๋านี้กระโปรงนี้ เทใช่ไหมคะอ้าวป้าจับผิดทางไหมเนี่ย
ใช่
เออจริงๆแล้วป้าแบบถนัดข้างไหนนะ
ขนาดข้างขวาก็ข้าง ไม่เอาถุงไป เราจะเอาถุงไปไว้ฝั่งนี้
อ่าฮะ อ๋อฝั่งนี้ให้มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเราจะเทน้ำ ร้อนจากกระป๋องนี้ใส่ในถุงครับ
อ๋อ โอเคเสร็จแล้วก็มาวางทางนี้อีกนะคะ วางทางนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ก็วางนี้อีกไหม
ก็ เอาน้ำร้อนเนี่ยครับตรงเนี้ย
อ่าอ่า อ่าฮะ
เพราะเรา
เออรูปบ้านอยู่ตรงนี้
จะสกัดสารกาแฟ
อ๋อ อ๋ออ๋อสกัดใช่ใช่
ใช่เราต้องเอาเนี่ยครับ
อ่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ่าฮะ
เทลงไปครับ
อีกรอบหนึ่งอือฮึ
ครับ แล้วเราก็วาง
อ่า อ่า อ๋ออ่าฮะ
ครับ
อ่าอีกสอง อือฮึ อืมดูจะรวดเร็วกว่าคน <laughs> อิว coffee อ่า
แล้วเราก็มา
อะไรเนาะภาษาอังกฤษ
เช็ด
อ่าฮะ
ให้มันสะอาดหน่อยนึง
อ่า อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ โอเคที่ร้านนี้สะอาดมากนะคะร้านนี้นะคะดูเจ้าของนะคะดูร้านนะคะว่าโอเคเลยนะคะ
แล้วทีนี้ ก็จะมาในส่วนของ
อืมฮึ อ่า
การชงนะครับอันนี้คือพักไว้
อ่าฮะอ่า อ่า
แป๊บนึง
อ๋อมาถึงต้มไว้ก่อนเนาะอ่าอ่า
ใช่ครับอันนี้ก็จะมากวนตวงส่วนผสมนะครับ
อ่ะ ตวง ตัวนี้ก่อนเนาะนมเนาะ
ใส่น้ำตาลก่อนครับ
อ๋อใส่น้ำตาลทรายหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ1ช้อนชา
ช้อนใหญ่ได้ไหม
ช้อนใหญ่ก็ได้แต่มันจะหวานนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ไหมงั้นแล้วป้าเอาช้อนเล็กแล้วกัน
ครับ
นี่เนาะหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนนะคะน้ำตาลทรายค่ะพอค่ะแล้วก็
ครับ
ทีนี้ก็ใส่
นมข้นครับ
นมข้นนะคะ
ครับ
เอาช้อนอะไรตักดีอ๋อแบบนี้ได้เนาะ
เทใส่แก้วเลยก็ได้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
หรือว่าจะเอาช้อนตักใส่แก้วก่อนก็ได้ครับ
เพื่อความชัวร์เนาะเพราะว่าป้าอาจจะไม่มาตรฐานแล้วไง
เอาช้อนนี้ตักใส่แก้วก็ได้ครับ
วันนั้นครึ่งครึ่งหรือเปล่าป้าจำไหม
ใช่ครับช้อนครึ่งครับ
เนาะ อ่อนครึ่งนะคะอันนี้ก็คือ
โอเค
นมข้น
โอเคได้แล้วครับเราก็
พอแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ยโอ้ยได้เลียแน่ๆเลยงานนี้
ใส่ฝาก่อน
เสร็จแล้วก็เราก็เทลงไปในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะเราตวงก่อนนะคะมือใหม่ก็ต้องตวงก่อนนะคะไม่ได้มีฝีมือก็ต้องตวงนะคะถ้าตวงด้วยตานี่มันอาจจะพลาดได้เนาะเวลาเราทำขายเนี่ยตวงดีกว่านะคะเพื่อความชัวร์เนาะเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ตวงได้ไหมคะ
ครับใส่ไปออนครึ่งครับ เท่ากัน
นี่นมสดนะคะช้อนครึ่งนะคะเท่ากันนะคะตัวนี้นะคะแล้วเราก็เทลงไปในนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคนค่ะคน
คนให้มันเข้ากันมันจะได้ละลายได้ไวครับ
ให้น้ำตาลทรายนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายนมข้นนมสดนะคะ คนก่อนนะคะก่อนที่จะเอากาแฟลงเนาะเพื่อให้มันน้ำตาลทรายมันเข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังต้มกาแฟอยู่นะคะ
นี้เสร็จแล้วก็ได้แล้วครับก็เอายกกาแฟมาใส่
กาแฟนี่ประมาณเท่าไหร่นะที่บอกป้าวันนั้น
กาแฟก็ใส่ประมาณ8 ออนซ์
อ๋อ8 ออนโอเคตัวนี้เนาะ
หรือ1 cup
1 ครับโอเค 3
ก็คือ 225 ml ครับ
อ๋อ225อ๋อขีดกลางใช่ไหมคะ
หรือว่านะครับ1 cup ได้
โอเค1 ครับ
ครับเวลาป้ายก เทก็
ป้าก็จะยกไม่ถูกทางเลยโอ้ไม่เข้าใจ
นี่ครับเราอยู่ขวามือถ้าเราถนัดขวานะครับ
อ๋อ อ๋อฮะ อ่า
เราก็จะยกถุง
อ่า
อันนี้อธิบายให้ป้าฟังนะหรือป้าทำเอง
อ่าฮะอ่า
ยกถุงให้มันสูงหน่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับแล้วเราก็จะมา
อ่าฮะ
ดึงออก
อ๋อฮะ
ดึงปึ๊บออกมาอยู่ตรงแก้ว
อ๋อ ให้อยู่ตรงแก้วแล้วก็เทลงไป
ครับ ใช่ครับแล้วเราก็จะเทน้ำในเนี้ยใส่ข้างบนถุง
อ่าฮะ อ๋อเทใส่ในถุงเหรอคะ
ให้มันไหลลงมาแล้วเราก็จะมอง
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเห็นไหมคะต้องมีการสอนนะคะเพราะว่าคุณป้าเนี่ย <laughs> เออ
ครับ
อย่างนั้นเรา
แล้วเอาถุงให้มันสูงหน่อยครับ ยกเท
สูงนะคะ
ครับผม
ถึงยังคะ
โอเคพอแล้วครับ
โอ้จะ
ก็เอาปึ๊บครับ
ปึ๊บ ก็ตั้งเอาไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการคนสิคะท่าน
คนให้มันเข้ากัน
เนี่ยค่ะกาแฟดำนะคะกาแฟโบราณนะคะจะต้องใส่ก็จะใส่น้ำแข็งนะคะแก้วนี้เราใช้ทำน้ำแข็งเป็นกาแฟเย็นนะคะ ทำไม่ยากนะคะลองทำดูนะคะถ้าร้านไหนหรือว่าใครที่คิดอยากจะขายกาแฟนะคะกาแฟโบราณนะคะเพราะว่าถ้าเป็นกาแฟสดเนี่ยมันจะใช้เงินใช้งบเยอะเนาะจริงๆกาแฟโบราณนี่ก็โอเคนะคะ ก็กินดีค่ะอร่อยหวานมันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตักน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง
ใช้น้ำแข็งหลอดครับ
หลอดก่อนใช่ไหมคะ
เพราะว่าป้ากินไม่หวานก็ใช้
แค่นี้นะคะ
ครับ
แค่นี้ก่อนเพื่อจะไปให้มันเข้ากันก่อนเนาะ เขย่าเขย่าก่อนนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะครั้งแรกก็ใส่แค่นี้ก่อนนะคะใส่ครึ่งแก้ว แล้วเราก็จะทำการเทกาแฟลงไปค่ะ จะได้เยอะนะ คนก่อนนะคะ คนก่อนค่ะคนก่อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งอีกนะคะเป็นน้ำแข็งอะไรนะคะบดนะคะ
หลอดเล็ก
หลอดเล็กนะคะแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ ประมาณนี้พอไหม
ใส่ให้มันเต็มแก้วเลย
ประมาณนี้นะคะ
มันจะได้สวยๆครับ
อย่างนี้นะคะ
ครับผมพอแล้ว
เย็นๆว้ายตกใจ
แล้วก็
เสร็จแล้ว
เอา
เสร็จแล้วป้าก็
แก้วไว้ตรงนี้ เอา
เสร็จแล้วก็จะเป็นการ
นมข้น
นมนะคะน
นมสดจืดโรย
มสดจืดเลยข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพื่อให้มันแตกออกมาสวยนะคะอย่างนี้นะคะข้างๆนะคะ ใส่ข้างๆนะคะ
ใส่อีกใส่อีกแบบมันมองไม่เห็น
เดี๋ยวนะคะ เนี่ยนะคะจะให้ดูนะคะว่าวิธีเทนะคะนมสดนะคะก็ต้องเทข้างๆนะคะเพื่อให้มันสวยนะคะมันสวยงามอย่าไปเทตรงกลางนะคะ เคล็ดไม่ลับนะคะนี่บอกไปก่อนเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาสวยข้างๆนะคะค่อยๆซึมใช่ไหมคะซึมลงข้างล่างจะดูสวยงามนะคะ ว้าวเห็นไหมฝีมือ ทีนี้เราก็จะเอาฝาปิดนะคะ ปิ้วปิ้ว นี่ค่ะปิดค่ะ ทำการปิดนะคะ
ป้าต้องตั้งไว้บนพื้น แล้วก็กดแล้วมัน
โอเค
ยังไม่คน
ว้าวโอ้ยโอ้ยพ่อ ลูกค้ามา <laughs> อะไรดีคะ
หวานไหมครับ
ค่ะหวาน
หวานนะครับ
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยไหมคะกาแฟโบราณฝีมือ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเป็นฝีมือคุณป้านะคะ <laughs> มาเรียนค่ะมาเรียนรู้นะคะเดี๋ยวจะต้องไปทำขายนะคะที่นี่นะคะถ้าใครสนใจเนาะ
แต่หวานไม่มากใช่ไหมครับ
ใครสนใจมาดูมาดูมาดู
เอาหวาน
เอาหวานเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยนะคะ จะติดต่อนะคะ ติดต่อโทรสั่งได้นะคะ ส่งทางนี่นะคะเคอรี่เนี่ยนะคะ ส่งได้นะคะก็ ถ้าใครอยากจะเปิดร้านขายเนาะก็กาแฟเนี่ยนะคะก็เป็นกาแฟโบราณไม่ใช่กาแฟสดนะคะอันนี้ที่คนทั่วไปเขาชอบกินกันนะคะ อันนี้ก็
มันถุงละ 115 บาทนะครับป้าไม่ใช่110
ค่าส่งด้วยไหมคะมีค่าส่งไหมอ่ะ
ค่าส่งแยกต่างหากครับ
อ๋อค่าส่งแยกต่างหากเนาะ
อันนี้คือถ้ามาซื้อที่นี่เลย
ฮะถ้ามาซื้อที่นี่ก็อยู่ประมาณห่อถุงหนึ่งนะคะ115 บาทนะคะ ปริมาณที่ได้นะคะก็อยู่ประมาณ20แก้วขึ้นไปนะคะ ถ้าเราขายอย่างต่อเนื่องเนาะก็จะได้ประมาณ20กว่าแก้วนะคะ ราคานี่ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็อาจจะราคา20หรือ25 30แล้วแต่นะคะแล้วแต่สถานที่เพราะบางคนอาจจะเช่าที่อยู่ก็อาจจะ บวกเข้าไปด้วยหน่อยนึงนะคะก็ ลองขายนะคะเพราะว่ากาแฟโบราณก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นกาแฟอเมซอนมั่งกาแฟอุ้ยหลายกาแฟนะคะยี่ห้อหลายยี่ห้อเนาะเป็นกาแฟ สดนะคะกาแฟโบราณเนี่ยก็จะเริ่มหายไปแล้วนะคะก็จะต้องมีคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา ทำกิจการนี้ต่อนะคะ ก็นี่นะคะของน้อง ที่อยู่ทับคล้อนะคะ ก็คือรับกิจการจากคุณพ่อนะคะ โกซัวเนี่ยนะคะ กาแฟโกซัวทับคล้อนะคะ จะต้องมีคนรู้จักนะคะ ต้องมีคนรู้จักนะคะ <laughs> กาแฟทับคล้อนี่มีมานานแล้วนะคะ กี่ปีน้องไทย คุณพ่อทำมากี่ปีนะคะ
น่าจะประมาณ20 ปีแล้ว
20 ปีแล้วนะคะ ได้ชั่วอายุคนหนึ่งแล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็ กลมกล่อมนะคะ เป็นกาแฟโบราณที่ทำเองนะคะ คั่วเองด้วยนะคะ อันนี้นะ คั่วเอง ถ้าใครอยากจะตั้งร้านนะคะ เปิดร้านก็ลองนั่นดูนะคะ คืออุปกรณ์ก็ไม่ได้มากมายนะคะ อุปกรณ์ก็น้อย เราอาจจะเสริมด้วยนะคะ จากขายกาแฟเย็นใช่ไหมคะ เราก็จะขายชาเย็นได้ด้วยนะคะ นี่ก็ชาเย็นนะคะ ตัวนี้ก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็รับมาสั่ง ก็จะคล้ายๆกับพวกชาตรามือนะคะ ก็ คล้ายๆกันนะคะ จะถามว่าทำไมชาถึงเป็นสีส้มนะคะ <laughs> ทำไมถึงเป็นสีส้ม ทำไมใบชามันเขียว มันไม่ได้เป็นสีส้มนะคะ ท่านผู้ชม ชาจริงๆไม่ได้เป็นสีส้มนะคะ เป็นชาสีออกเหลืองๆหน่อยนึงนะคะ เวลาโดนน้ำร้อนเนาะ อันนี้ชาที่กินเป็นชาเย็นกันเนี่ยนะคะ เกิดจากการผสมสีนะคะ เพื่อให้มันสีสวยนะคะ สีสวยแล้วมันก็ตัดกับพวก นมพวกน้ำตาลน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราชงอะเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นชาเขียวก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องผสมสีนะคะ ไม่ใช่เป็นสีของชาแท้ๆนะคะ แต่ก็หอมอร่อยนะคะ ก็การผสมก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราตักนะคะ เราก็ไม่ตักเยอะนะคะสำหรับชานะคะ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะผสมนะคะ ก็จะมีนมมีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ใส่เวลาผสมเนาะ ท่านที่เคยขายนะคะ ถ้าขายกาแฟก็ต้องขายชาด้วยนะคะ คู่กันนะคะ ชาเย็นชาร้อนได้หมดนะคะ ถ้าเป็นชาดำเย็นน่ะ ชาดำเย็น ชาเย็นอันนี้ ชามะนาวอะไรอย่างนี้นะคะ อีกหน่อยก็จะถึงหน้าร้อนแล้วนะคะ ถ้าใครจะเปิดร้านนะคะ ก็ดูนะคะ ดูไว้นะคะสำหรับร้านท่านที่ชอบสนใจร้านจะขายน้ำขายกาแฟนะคะ น้ำชากาแฟลองทำดูนะคะ ไม่แพงนะคะ ถ้าพูดถึงว่า โอ้ไม่รู้จะไปเอากาแฟที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองนะคะ โทรมาที่นี่นะคะ เบอร์โทรที่นี่นะคะ ลองโทรมาถามดู แล้วน้องเขาก็ส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าส่งต่างหากนะคะ แต่ค่าซองเนี่ยอยู่ประมาณ115 บาท 115 บาทเนี่ย ได้20 แก้วขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ต่อห่อหนึ่งนะคะ ใช้ดีนะคะ ใช้ดีอร่อยค่ะ เพราะว่า คุณป้าก็กินประจำแล้วนะคะ กิน อยู่เพราะอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะกินอยู่เรื่อยแหละ <laughs> เพราะมันหวานมัน ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ <laughs> ชอบมันก็ใส่นมเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ คือว่าถ้าเราขายน่ะ เราก็ต้องให้รสชาติมันมาตรฐานนะคะ ส่วนมากคนจะชอบหวานมากหวานมันมากอะไรอย่างนี้นะ แล้วแต่คนจะออเดอร์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ทำเงินได้เหมือนกันนะคะ อันนี้อาชีพขายน้ำนะคะ เป็นอาชีพขายน้ำ น้ำชากาแฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟโบราณนะคะ ใครอยากจะเปิดนะคะ ที่ว่าไม่มีงานทำ มีทุนเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากจะลองดูนะคะ เคาน์เตอร์เราก็อาจจะไม่ต้องให้ดีมากมายนะคะ เราอาจจะทำแบบ เอา เท่าที่มีนะคะทุนน้อยแล้วก็ใช้ทุนแบบธรรมดานะคะลองทำดูเนาะไม่ได้ยุ่งยากนะคะทุกคนเนาะก็ลองให้ เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ก็คุณป้าพามาจะไป
บางทีผมติดธุระ